วันนี้จะไม่เอาเรื่องของยุบไม่ยุบอะไรละอาจารย์ เอาเป็นว่าเขาถามว่าสภาไทยเนี่ยตกลงเป็นสภาหรือว่าเป็นเรือไททานิกฮะอืม <laughs> มันล่มกันทุกสัปดาห์เลยอาจารย์
อืม
อืม
มันมันมันเทียบอะไรไม่ได้เลยนะคุณ
อืม
นะครับ ผมมันพูดอะไรไปมันก็จะเป็นบูลลี่นะเหมือนคนอะไรเมายาบ้าแล้วไปพุ่งชนอะไรสักอย่าง
อืม แต่เราแต่เราก็ต้องให้ข้อมูลกับผู้ฟังอะเนาะเพราะว่าแหมมันอู้เนาะบางคนก็บอกว่าเปลืองเปลืองเปลืองค่าแรงหรืออะไรเปลืองเปลืองงบอะกินเงินเดือนเราอะอืม
คือเอาจริงๆครับ อ่าใช่
อืม
ดูว่าเงินเดือนสสเมื่อวานเนี่ยนะครับ
อืม
ล่มทั้งสสและสวนะ
โอ้โห
ทั้งหกร้อยหกสิบเจ็ดคนมันไม่อย่าโทษแต่สสสวเนี่ยคือเจตนาทำให้ล่ม
อืม เออใช่
นะครับตัวดีเลย
เออมันเป็นอย่างนั้นนะเนอะอืม
นะฮะกลายเป็นสวเพราะว่ามันมีกฎหมายบางตัวที่มันจะไปกระทบโครงสร้างเชิงอำนาจเขาเรื่อง
อ๋อ
คือเมื่อวานเนี่ยมันจะมีกฎหมายเรื่องจริยธรรมของสื่อใช่ไหมครับซึ่งรัฐบาลเป็นคนเสนอเอง
ครับ
อ่า
รัฐบาลมาจากใครละมาจากคุณประยุทธ์หรือคุณประวิตรที่นะครับโหรายชื่อสวเข้ามา
อ่าอือฮึ ครับ
แต่นะเรื่องจริยธรรมสื่อเนี่ยที่รัฐบาลเสนอเนี่ยมันก็ดูตลกนะเอ้ยช่วยๆกันหน่อยแต่ว่าสั่งกันไม่ได้หรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ว่ากันแต่ถ้ามันผ่านขึ้นมาเนี่ยกฎหมายที่เขาจะล้วงควับขึ้นมาพิจารณาทันทีเรื่อง
อืม เออ อืม
การฟรีดอำนาจสวไม่ให้เลือกนายกรัฐมนตรีไงครับ
อืม
อันนี้มันกระทบต่อบทบาทอำนาจหน้าที่ของเขาคือ
อืม
เขาก็อยากจะโหวตนายกอีกสักครั้งผู้มีอำนาจในรัฐบาลก็อยากจะโหวตตัวเองกลับมาอีกครั้งเอาเอาแค่นี้คุณคุณไกรภพคุณยุติภพคุณคุณมองภาพออกไหมว่าทำไมมันมีเจตนาล่ม
อืม อืม ครับ อืม
บางทีก็อย่าไปโทษสสนะอันนี้คือถ้าประณามก็ประณามทั้งคู่แต่สวเนี่ย
อ่า อืม
มันมีวาระซ่อนเร้นตรงนั้นนะครับ
อ๋อเออ
แล้วก็คิดดูนะเงินเดือนสสสวเนี่ยคือเท่ากันนะครับแล้วรวมผู้ช่วยผู้ติดตามเนี่ย
อืม อ๋อ ครับ
เบ็ดเสร็จตัวเลขกลมๆนะประมาณ
อ่า
สองแสนห้าหมื่น แล้วเฉลี่ยวันหนึ่งก็วันละ
อืม
แปดพัน บาทอะนะฮะ
ครับ
บินก็บินฟรีเบิกรักษาพยาบาลอะไรทุกอย่าง
โอ้โห รายได้ดีซะด้วย
โอ้รายได้ดีจริงๆนะฮะวันหนึ่ง
อืม อืม
แปดพัน เนี่ยผมผมก็คิดว่าผมก็อยาก
บางคนทำงานทั้งเดือนเลยนะแปดพันนี่เนี่ยเขาทำงานวันเดียวนะอืม
ได้รายได้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืมฮึ
ผมผมเห็นแล้วว่าเออไอไอแบบเนี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าไม่คุ้มค่าภาษีของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับที่เขาจับตามองเฝ้ามองดูนะครับว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับทุกอย่างมันเป็นเกมมันเป็นมันเป็นแท็กติกทางการเมืองทั้งสิ้น
อืม
นะครับคือที่ผ่านมาภาพข่าวมันโยนพื้นที่ไปให้สสว่าโดดบ้างอะไรบ้าง
อ่าทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลงอแงกันไปมาว่างั้นแต่พอเอาเข้าเนื้อแท้แล้วสวก็ไม่เว้นเหมือนกันเนาะว่างั้น
ครับ
คือถ้าจะประณามก็จะประณามทั้งคู่แต่อันในแง่นี้เนี่ยสสเขาก็มีเหตุผลเรื่องการลงพื้นที่เรื่องการไปสร้างความชัดเจน
อืม อืม อ่าอือหือ
นะครับให้กับประชาชนไม่ได้สับสนแต่สวเนี่ยคุณไม่ต้องลงพื้นที่นะ
ใช่คุณไม่ได้ไปหาเสียงอะไรนี่คุณคุณไม่ได้ไป
ครับ
ไม่ต้อง
รับการเลือกตั้งจากใครมานี่คุณแต่งตั้งมา
ใช่
อืม
ไม่ต้องไปช่วยงานศพงานบุญงานแต่งใครไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะสบาย
ใช่
ใช่ไหมครับนะบางคนเนี่ยเซ็นเซ็นชื่อเสร็จก็รับเงินเบี้ยประชุมเสร็จก็กลับอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม มันมีอย่างนี้ด้วย
ให้เรามันต้องประณามนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่ไม่มีเหตุผลมากนะครับบางที
อือหือ
นะฮะแล้วจะมาบอกว่า การคงสวชุดนี้เขามีวุฒิภาวะวุฒิอะไรต่างๆสูงกว่าจะต้องว่าครองโทษนะทุกวันนี้
อืม อืม
ประชาชนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็จบปริญญาตรีทั้งสิ้นและสวในชุดนี้ส่วนมากก็จบปริญญาตรี
ครับ ใช่
นะครับจะบอกว่าสวเป็นแพทย์เป็นครูสสก็มีมีนักนักการเมืองที่เป็นเป็นแพทย์เป็นครู
อ่า อืม ทั้งนั้นแหละทุกอาชีพอือหือ
ถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ฮะ
คือไม่มีอะไรที่จะเหนือเหนือกว่าไปฝั่งของตัวแทนของประชาชน
ถูกต้อง
นะอันนี้ก็จะคือมันจะมาข้างๆครูๆอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
อืม
นะแล้วบางคนก็เป็นพวกโอและโอแอนเอาอ่ะ
อ่ะฮะ
เก่าแล้วตกอะไรไปแล้วแล้วก็
โอ้เลยนะ <laughs> เออ
อะไรไหนแก นะครับ
อืม
นะฮะมันนั่นเห็นอะไรหลายอย่างทิศทางที่ว่าคือทุกคนอ่านักข่าวนี่คือต้องการอยู่ในประคับประคองเรื่องอำนาจตัวเองต่อไป
อืมมันเห็นชัดเลยนะ
เอาละ แต่สิ่งหนึ่งนี่แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณไกรภพคุณชุติภพถ้าจะแก้ไขนะให้นักการเมืองมีหีตกบาท
ครับ อืม
มียางอายขึ้นมาบ้างสักนิดนะ
โอ้โห
คืออะไรรู้ไหม
เออ อืม
ผมว่าสื่อเนี่ยต้อง
อืม
สื่อสภาหรือสื่อที่กระแสหลักกระแสรองเนี่ยต้องช่วยทำการบ้านว่าพรรคการเมืองไหนสวคนไหนขาดประชุมโดดในสัปดาห์กฎหมาย
ถูกต้อง อืม อืม เป็นชาร์ตมาให้ดูเลยเนาะ
นั้น
อืม
อาจารย์เนาะเป็นชาร์ตมาให้ดูเลยว่าอืมเนี่ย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 อืมประชุมกันอย่างเงี้ยอืม
นะ เป็นรายพรรคเลย นะครับเป็นรายพรรคเลยนะครับแล้วก็ตัวสวด้วยนะครับคือชื่อเป็นรายชื่อเลยตลอดหนึ่งเดือนหรือตลอดหนึ่งปีเนี่ย
อืม อืม ครับ นะ
ครับ
ใครทำงาน
คุณมาประชุมกี่ครั้ง หรือคุณมาเซ็นเอาตังค์แล้วก็คุณกลับไปกี่ครั้งอืม
ช่วย ใช่ช่วยช่วยเชิดชูวีรกรรมความดีอะไรหน่อยว่าหนึ่งปีเนี่ย
เออดีเหมือนกันนะ อืม
นะ ผมคิดว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้คือผมคิดว่าทุกคนจะจะเกิดภาวะสลดนะแล้วก็จะเกิดความสงบในระดับหนึ่งว่าเออไม่ได้แล้วประชาชนครับจับตามองคืออย่างเนี้ยผมว่าอยากให้การเมืองภาคพลเมืองโดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชน
อืม อืม ครับ
นะอย่าได้กังวลเรื่องอำนาจการเมืองมาแฝงมาแฝงเลยอะไรเงี้ยคือถ้าคุณทำตรงไปตรงมาประชาชนก็อนุโมทนาสาธุ
อืม เนาะ ใช่ อืม
คุณไม่ต้องกลัวฮะ
อืม
เฮ้ยคุณมาประจานผมทำไมเฮ้ยถ้าคุณถูกต้องไม่มีใครมาประจานเลยครับผมจะละอายถ้าผมมาใส่ร้ายคุณ
อืม เนาะ มันเป็นข้อมูลจริงๆอ่ะใช่ไหมเรานำเสนอข้อมูลจริงๆ
ใช่คือถ้าเราเข้าสู่ข้อมูลแบบเฟกไปแบบสร้างสถานการณ์ไอ้นี่เราก็ต้องสมควรถูกด่าสมควรถูกสังคมพิพากษาแต่ถ้าเอาข้อมูลเปิดเผยเพื่อรักษาประโยชน์พี่น้องประชาชนเนี่ยกฎหมายอย่างนี้สำคัญนะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
อืม ถูกต้อง ใช่ อ่าทำไมคุณไม่มาพิจารณาอือหือ
แล้วนักการเมืองไปโดดล่ม ใช่ไหมฮะแล้วสมมติว่าถ้าสมมติว่าล่มเนี่ยถ้าความเข้มแข็งถ้าถ้าวันหนึ่งนะ
อืม ครับ
ภาคการเมืองประชาชนเราก็รู้ว่าไอ้ที่ขาดบ่อยๆไปไหนเออแอบไปตีกอล์ฟหรือพา
อืม
พาเด็กไปเที่ยวคาราโอเกะอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆ
จริงฮะ
นะหรือบินไปเมืองนอกเมืองนาอะไรเงี้ยคือต้องเอามาเผยแพร่คือแต่ก็เชื่อเถอะเขาก็ไม่เคยลาออกก็แก้ตัวถูๆได้ไถแต่มัน
อืม
ครับ
จะทำให้อะไรนะ
อ่า
ยกระดับคุณภาพ
เออใช่
การเมืองการเคลื่อนไหวทั้งสิ้น
ใช่
คือไม่ออกตอนนี้แต่อนาคตเนี่ยคนที่จะมาแทนเนี่ยคนนู้นก็ไม่เลือกถ้ามาจากการเลือกตั้งถูกไหมโอ้
อืมถูกครับ
อืม
โหพี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเวลาประชุมไปตีกอล์ฟไปนู่นไปนี่ถูกไหมมันก็ไม่ใช่ละถูกไหมครับเนี่ยผมผมมองว่า
ครับ อือฮึ
เรื่องสาเหตุการสภาล่มมันก็มีหลายปัจจัยบางเรื่องเป็นเรื่องของเป็นแท็กติกบาง
อืม
อืม
เรื่องก็เป็นเจตนาแต่บางเรื่องเนี่ยไม่ได้รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเลย
อ๋ออันนี้สำคัญนะอาจารย์
อืมใช่
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็หลายครั้งหลายคราวที่เราก็จะเห็นนะบางทีอย่างไปต่างประเทศเนี่ยกระดอดพาครอบคงครอบครัวไปนู่นนี่นั่นอะไรต่างบางทีมันก็ต้องขุดคุยมาเหมือนกันแล้วเราไม่ได้จะแซะอะไรหรอกแต่อย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยแหละก็คือเราต้องรักษาผลประโยชน์ของของเราที่เป็นเจ้าของเงินเงินเดือนเขาเนี่ยนะ
อืม
อืม
นะ
นะฮะบางทีผมบอกว่าเอ๊ะไอ้กลไกอย่างหนึ่งที่บอกว่าเราตั้งฉายากันตอนต้นปีนะผมเห็นก็ออกมาร้องเรียกแขกกระเทือกันมาบ่นๆว่าโอ้ยฉายาไม่บางทีผมว่าไอ้แสบๆมันคันบ้างมันก็ดีเหมือนกันแต่ฉายาพวกนั้นพอผ่านไปเดือนนึงแล้วลืมไปแล้วเนาะ
ครับ อืม
ในฉายาที่มันเชิงลบๆอะไรต่างๆผมว่าเออเรามา จะมาเรียกว่าขุดคุยก็ได้หรือว่าจะเอาข้อมูลเอาผมเรียกเอาข้อมูลดีกว่าเอาข้อมูลพวกเนี้ยมาเสนอเป็นรายเดือนเลยดีกว่าแม้ว่าเดือนนี้เนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์นะคือ
อืม
มาบอกเลยเดือนนี้เนี่ยสสขาดประชุมกี่คนสวขาดประชุมกี่คนพรรคไหนเออแล้วขาดประชุมในช่วงร่างกฎหมายอะไรไม่มันเห็นชัดๆกันเลยเหมือนกันนะนะ
ครับ
อืม
จริงจริงจริงคือเราต้องมาดูกันครับว่าถ้าบางเรื่องเนี่ยที่เข้าล่มเนี่ยเพราะมันเป็นเรื่องการเอาคืนทางการเมือง
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม
อย่างว่าอย่างสมมติว่ากฎหมายเรื่องกัญชาเนี่ยภูมิใจไทยก็เคยเจ็บช้ำน้ำใจเพราะประชาธิปัตย์พอวันหนึ่งประชาธิปัตย์จะทำเรื่องกฎหมายอันนู่นของตัวเองบ้างอันเนี้ยมันพอพออธิบายให้กับมวลชนตัวเองแต่ในแง่ภาพรวมแล้วก็คือส่ายหัวคุณคุณไกรพวกคุณยุทธภพ
อ่า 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 อืม
ครับ
โทษนะโหเกือบเกือบลืมเขามึงไปแล้ว
ยินดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับอาจารย์
โอเค
อืม
รุดซิรุดซิอ่าแก้ไขใหม่
อืม
คุณเนี่ยไปทำอย่างนี้ได้ไงนี่คือมันคือคุณเล่นเกมการเมืองจนเลยเถิดอ่ะผลประโยชน์ประชาชนคือถ้าสมมติว่าดีไม่ดียังไงมันก็ต้องได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกรณีกัญชาเนี่ยไม่ดีเนี่ยคนเขาก็ไม่เลือกถูกไหม
อืม ใช่ อืม อืมใช่
แล้วก็นำไปสู่การปรับปรุงการแก้ไขเนี่ยหรือไรล่าสุดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยโทษนะคุณไกรพบคุณยุติภพเนี่ยทุกที่นอกข่านเนี่ยในสถาบันการศึกษาเยอะแยะไปหมดอ่ะตำรวจก็ไม่จับ
อืม ใช่ อืม ใช่
ใช่ไหมแล้วยังอมมันนำนู่นนั่นนี่เนี่ยมองอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเราคือบางทีเรื่องบางเรื่องก็เราไม่ควรจะจริตอ้าวกัญชาไปได้แต่ไม่บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้
เออ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยที่มันเป็นประเด็นฮอตอิชชูในทางสังคมอ่ะเราควรจะเอามาพูดคุยกันให้มาก
ใช่ อืม
นะครับและโดยเฉพาะอย่างอย่างสวเนี่ยคุณไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
รับเงินเดือนเต็มๆกินตังค์กินสามตังค์อยู่ครบเนี่ย
ใช่ ทำหน้าที่หน่อยสิอืม
ควรทำหน้าที่หน่อย
อืม
นะครับแล้วคือคุณสูบฉาว่าคุณมาเพราะความดีคนดีอะไรของคุณเนี่ยก็
อืม
อืม
ทำให้มันเป็นตัวอย่าง role model ให้ดีให้เห็นหน่อย
อ่า อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เนี่ยผมผมมองว่าราคานี้จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยคุณทั้งสองก็คงจะได้เห็นข่าวเสพข่าวแล้วท่านผู้ชม หนึ่งร้อยจุดห้า
ครับ
ทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ย
อ่า
เราก็คงคุ้นชินนะกับภาวะจนเนี่ยจนกว่าจะยุบสภาจนกว่าจะหรือจะครบเทอมวาระเนี่ยเรื่องสภาล่ม
อืม
เราจะไม่เกิดประโยชน์เห็นประโยชน์โทษผลอะไรในกฎหมายในขณะนี้ที่จะออกเราจะเห็นความเหนื่อยหน่าย
อืม
อืม
ของท่านประธานสภาประธานชวนคุณสุชาติคุณสุรชัยเนี่ย
อ่า
ครับ
ครับ
ออกมาบ่นออกมาคร่ำครวญแล้วทำอะไรได้ล่ะ
ครับ
เออ
เพราะสภานิติบัญญัติเนี่ย นะครับแม้เราบอกว่ามีอำนาจสามเสานิติบัญญัติบริหารและตุลาการอัตตุลาการไว้
อืม
แต่สภานิติบัญญัติมาอยู่ใต้องค์คาพยพประธานรัฐสภาหรือรองเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็อยู่ภายใต้อาณัติของพรรคการเมือง
ใช่
ครับ
อืม
นึกออกไหมครับ
ครับ
ฮะ
คุณก็ต้องนับนโยบายรับแท็กติกเกมการเมืองเฮ้ยวันนี้ต้องคุมเสียงต้องอย่างนั้นนี้ต้องคุมที่ประชุมอะไรเงี้ย
อ่า อือฮึ
มันไม่ได้เป็นกลางหรอกครับนะฮะอย่างนั้นอย่าดัดจริตว่าเออผมมีเอกเทศเป็นอิสระไม่ใช่
อือฮึ เออ ไม่ใช่
นะครับ
อือฮึ
ครับ
อีกอันหนึ่งครับอาจารย์เอ๊ะบทเรียนอย่างนี้เนี่ย คนไทยเราเนี่ยมีความรู้สึกไหมอาจารย์
อืม
มันสามารถที่จะบอกว่าโอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ฉันไม่เอามาอีกแล้วเนี่ย
เข็ดแล้ว
มันสามารถไหมมันไปถึงตรงนั้นไหมอาจารย์สังคมไทยนะเวลาเนี้ย
หมายความว่าจะมีผลว่าจะนำไปสู่การโหวตไม่เอาใช่ไหมคนที่ขาดประชุมบ่อย
เออเออ
อ่า มีไหมอาจารย์ฮะ
ๆแทบจะไม่มีผลเลยครับนะฮะ
นี่ อืมเออทำไมอ่ะ
เอาทำไมอาจารย์
อ่ายืนเรื่องอ่าเพราะว่าอะไรในพื้นที่ทุกอย่าง
อืม
นักการเมืองเวลาไปหาเสียงประชาชนก็บอกว่าจะโดนเนี่ยโดนรังแกโดนใส่ร้ายนะตีหน้าเศร้าเราความเจ็บน้ำตาคอเบ้าไหลลอดแว่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ อืม เออจริง
นะต้องบอกประชาชนอย่างเงี้ยผมทำงานลงพื้นที่ทุกสัปดาห์เนี่ย
เนอะ
คนพวกนี้เขากักไม่ให้ผมลงไปหาอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรื่องการสร้าง
อืม
วาทกรรมชุดเด็ดให้ประชาชนเอกเห็นอกเห็นใจ
ครับ
คุณสังเกตดิ
อืม
นะฮะบางคนลงพื้นที่บ่อยๆยังไงคนก็เลือกเพราะว่าคนประชาชนอันนี้ต้องต้องโทษพวกเราอย่างหนึ่ง
ครับ อือฮึ
เรายังยึดโยงยังพึ่งพาการทำงานของสสในพื้นที่
ถูกต้อง ใช่ครับ
มากกว่าบทบาทของเขาเนี่ยเขาบทบาทเขาในสภานะครับเขาต้องปกป้องต้องขับเคลื่อนพิจารณากฎหมาย
ใช่
ผลักดันกฎหมายให้ขับเคลื่อนแต่เรามองในเรื่องของนักการเมืองว่าเป็นคนพึ่งพาเฮ้ยเมื่อไหร่
อ่าใช่ เรา
ศาลารอรถยนต์จะมาเมื่อไหร่จะ
เอาจริงครับเอาจริงอาจารย์
ใช่
ขาย
บริบทเนี้ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยมันผิดมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะเราไปพึ่งสสผิดประเภทอ่ะก็คือแทนที่จะให้เขามาดูแลเรื่องนิติบัญญัติเรื่องกฎหมายเราดันไปบอกว่าเออถ้าพึ่งสสคนเนี้ยแจ๋วเลยเดี๋ยวก็ทำทางผ่านหน้าบ้านฉันเดี๋ยวเวลาลูกฉันบวชเนี่ยเดี๋ยวเขาใส่ซองเอาถังน้ำแข็งมาช่วยอะไรอย่างงี้นะอืม
น้ำจะได้ ครับ ถูก ถูก
อืม
เราจะเห็นสสไปอยู่ตามกระทรวงลูกพี่ตัวเองอ่ะรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วย
เออ
อืม
ถูกไหมฮะไปเป็นสำนักงานไปเป็นเลขาธิการแล้วพอลงพื้นที่ตัวเองพอใจบทบาทนี้มากกว่าทำงานหน้าที่ในสภา
ใช่อะ อืม นี่ไง
อืม
เพราะบางทีหน้าที่ในสภาพูดนะบางคนก็กะโหลกกะลาไม่ค่อยได้มีความรู้อะไรหรอกคุณ
นี่ไง
อืม
บางที ผมโทษโทษนะฮะไม่ได้บูลลี่แต่ถ้าพี่น้องประชาชนหรือนักเรียนนักศึกษาที่ฟังอ่ะถ้ามีโอกาสไปดูงานโรงเรียนสอนศึกษาพาไปดูงานรัฐสภาเนี่ย
เนี่ย อืม
ผมอยากให้ไปดูจุดหนึ่ง
อืม
ตู้วางใส่เอกสารหรือวาระการประชุมในแต่ละสัปดาห์เนี่ย
อ่า
ครับ
ถ้าตู้แล้วมันทุกตู้เนี่ยจะมีชื่อสสสวเนี่ยฝั่งหนึ่งห้าร้อยสองร้อยห้าสิบเนี่ย
อืม อ่าอ่า
ถ้าตู้ไหนไม่มีคนแกะไขกุญแจเอาจดหมายแล้วเอกสารนัดการประชุมออกไปเลยนะ
อืม แสดงว่า
ก็แสดงว่า
อืม
พี่เจ้าประคุณไม่ค่อยสนสนอกสนใจอ่ะเผลอๆโดดประชุมด้วยว่าสัปดาห์นั้นเขาจะมีประชุมอะไร
เออจริง จริง เอออาจารย์พูดมีประเด็นอืม
ใช่ไหม
อืม
เลขเลขาก็แสดงว่าไม่ได้มีด้วยเผลอๆเอาลูกคนนี้ตั้งไปสนอีกที
เออ ไม่ได้สนอกสนใจความรู้สึกความเดือดร้อนของประชาชนเลยว่ากันอย่างนั้นนะปล่อยให้ตู้แบบไม่ได้ไขมาเป็นปีว่างั้นนะอืม
เออบางคนแน่นไม่รู้อ่ะคือถ้ามีปลวกเข้าไปได้มันคงลูบลูบปากอ่ะเอออร่อยแซ่บอีกแล้วอ่ะคือจริงๆคือเราเราเรา
อืม เอออยากให้ประชาชนได้ไปเห็นตรงนี้เหมือนกันนะอือหือ
ถ้ามีถ่ายภาพคือเราเห็นเลยว่าสสสวคนไหนมีความรับผิดชอบถ้า
ครับ
ถ้าตู้ไหนว่างเนี่ยก็แสดงว่าเจ้าตัวหรือเลขาส่วนตัวเนี่ยก็
ไม่ได้สนใจเลยอืมอืม
รู้สึก เออสนอกสนใจเอาสาระเอาไปอ่านไม่อ่านอีกเรื่องนึงนะ
อืม ถ้าว่างนะถ้าแต่ถ้าแน่นๆเนี่ยนะไม่ได้สนละว่างั้นอือหือ
ใช่แสดงว่าไม่ได้สนใจอย่ามาอ้างนะว่ามีลงมีไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาประสานการไลน์นัดนู่นนั่นนี่โทษนะครับไลน์สสหรือผู้มีอาวุโสสวเนี่ยก็มีสวัสดีวันจันทร์ยันวันอาทิตย์แหละคุณ
อืม ครับ <laughs> เออ
ก็ไม่แปลกนะอาจารย์ทักทายฮะทักทายกันทักทาย
อืม เอ
เออ
อะไรเป็นประโยชน์โพดผลเลยไอ้นี่จริงนี้ที่ผมบ่นเพราะว่าผมเห็นมาคือกี่ปีพานักศึกษาไปเนี่ย
อ ใช่ครับผมก็เห็นเช่นเดียวกับอาจารย์อืม
ผมจะพา พานักศึกษาไปดูตรงนี้ตลอดเนี่ยคุณจะดูว่าสสจังหวัดไหนที่เป็นตัวแทนคุณเนี่ย
อืม อืม
คุณควรจะภูมิใจว่าเขาเอาธุระเอาสาระกับประโยชน์ของ
เขาสนใจไหมอืม
ในที่สภาเนี่ยของประชาชนเขาสนใจแค่ไหนคุณดูเลย
ครับ
อืม
เด็กมันก็ดูโอ้โหตกเปอร์เซ็นต์แล้วจะได้รู้ไงบางคนภาพในสื่อโอ้โหเป็นคนมีดูดีพูดจาดีแต่ในความรับผิดชอบบทบาทในสภาเนี่ยสอบตกเป็นเอฟอะ
อืม
ครับ
เออ
อ๋อ
เออประเด็นนี้นี่สำคัญเหมือนกันนะบางทีชาวบ้านชาวช่องเราเราไม่ได้จับจ้องตรงนี้เลยแล้วก็เหมือนกับให้บทบาทและหน้าที่ของเขาก็เลยว่าผิดประเภทนะเนาะ
นะ ครับ
เออ
นะฮะอ่ะอาอาจารย์ครับสุดท้ายนี้อยากให้อาจารย์เป็นช่วยเป็นหมอให้แป๊บหนึ่งฮะ
อืม อืม
ช่วยเช็คอาการหน่อยฮะว่าอาการแบบเนี้ยเอ่อมันจะเรื้อรังหรือว่าลุกลามไปถึงขนาดไหนฮะ
อืม อืม
อาจารย์
คราวหน้าหรือว่าเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยมันมันจะมีไอ้โรคแบบนี้มาอย่างเดิมไหมอาจารย์ อืม
ผมจะบอกว่าภาวะที่ไออาการนี้ก็เหมือนทีมลิเวอร์พูลอะแก้ไม่ได้
โอ้โหน่าสงสารอืม
ได้ จีรายุไม่อยู่นะครับก็รอให้มันมันมันสิ้นฤดูกาลรอครบเทอมรอแก้ไข
อืม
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 ยกระดับยกเลิกซะทีเดียว
ครับ
แต่ท่านผู้ชมไม่ได้พูดว่าเอ๊ะอะไรไอ้นายวันวิชิตพูดอะไรคือถ้าใครติดตามดูฟุตบอลก็จะรู้ลิเวอร์พูลก็ไม่ต่างอะไรกับสส
อืม
ครับ
สว
รอดแร่เหมือนกันนะเนาะอืม
ราคาล่มบ่อยๆคืออาการฟื้นยากครับคือณขณะนี้ทุกคนจำใจจดใจจ่อมองไปเรื่องข้างหน้าหมดละ
ครับ
ไม่ได้อยู่อะไรใกล้ตัวไอ้ตอนนักขณะนี้ละนะ
อืม
ครับ
อืม
เตรียมตัวสรรพศักดิ์ระดมสรรพกำลังมองเรื่องวางแท็กติกยุทธศาสตร์เพื่อการเลือกตั้งหรือเพื่อการประลองอำนาจต่อไป
อืม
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 นะครับผมคิดว่าในขณะนี้ก็คือต้องทำใจ
ครับ
ทำให้คุณชินแล้วเราก็ต้องจำว่าต่อไปเนี่ยเราจะเลือกนักการเมืองที่ดีที่เป็นตัวแทนประชาชนคือต้องแยกให้เห็นว่าเราเลือกสสเนี่ย
อืม อืม ใช่ อืม
เพื่อมาทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติไม่ใช่ให้เขาเอางบประมาณมาถมมาลงในพื้นที่ของเรา
ถูกต้อง ใช่
ครับ
ใช่
ไม่ต้องมาสัญญิงสัญญาว่าจะเอาถนนเอานู่นเอานี่
อืม
มาให้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของกระทรวงต่างๆที่ก็ต้องขับเคลื่อนอยู่แล้วไม่
ใช่
ครับ
ดีก็ตรวจสอบกันไป
ครับ
แต่สสเนี่ยเอาคนที่เขาเข้าไปทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียง
อืม อืม
นะครับรายงานเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดที่ท่านเลือกเขาเข้ามาเนี่ยมาทำหน้าที่ตรงนั้น
อืม
ไม่ใช่มานั่งลูบสไลด์โทรศัพท์ในระหว่างการประชุมอะไร้สาระแล้วต้องประจานด้วย
อืม อืม
นะฮะ
ครับ
พอมีตัวดาวสภามาพูดอยู่ตัวเองก็อยู่ห้อมล้อมเป็นดาวกระจายเพื่อจะมีกล้องติดช็อตภาพสักครั้งโอ้โหในการประชุมนะ
อืม <laughs> เออ นี่มันหลายปีแล้วเนี่ยมันยังไม่
แต่ร้อยวันพันปีสามสี่ปี
ยังไม่เลิกวัฒนธรรมนี้นะอืม
สามสี่ ใช่แต่สามสี่ปีไม่เคยลุกขึ้นอภิปรายเลยแต่มีรูปในช็อตตลอดเนี่ย
อืม
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยก็ต้องประณามเหมือนกัน
ครับ
เออเออเออเอาเอา
นะฮะ เอาวันนี้ขอรบกวนอาจารย์เท่านี้นะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับอาจารย์วันวิชิตครับ
ขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ อ่าฮะ